มาจ้ามื้อนี้สิพามาเกี่ยวข้าวจ้ามื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเนาะจ้าใกล้สิ5 โมงแลงแล้ว ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆล่ะ หม้องนี้เป็นกลางเมืองนะคะ แต่ว่ามันเป็น ทุ่งนากลางเมืองหม้องเดียวนะคะที่ยังมีทุ่งนาอยู่ ถ้ายามคิดฮอดบ้านจั่งซี้ก็สิมักขี่รถมาเล่นอยู่นี่เนาะจ้ะ ก็สิเป็นล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรนะคะฝั่งพู้น มื้อนี้ก็โชคดีค่ะขี่รถมาก็พอดีมาพ้อเพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เกี่ยวทั้งเกี่ยวมือเนาะจ้ะหม้องใดที่รถไปบ่ฮอดเพิ่นก็เกี่ยวมือเอา หม้องใดที่รถไปฮอดเพิ่นก็ใช้รถเกี่ยวเนาะจ้ะ ทางพู้นก็สิเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจ้ะมีร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อมนะจ้ะ บรรยากาศดีแรงจ้ะเวลาที่แบบว่า เพิ่นปลูกข้าวแล้วข้าวมันขึ้นเขียวจั่งซี้บรรยากาศดีดีจ้ะ ยามมื้อเช้าจั่งซี้ถ้ามาทันก็สิมีนกจ้ะ นกขายาวยาวน่ะจักเพิ่นเอิ้นนกหยังเนาะ บรรยากาศดีดี ขี้ดินดำเบิ่งแหน่จ้ะปลูกอิหยังก็งามขี้ดินแนวนี้ พู้นทางพู้นเพิ่นก็กำลังป้านทุ่งนาอยู่ป้านคันนาอยู่ ใช้รถแมคโครน้อยป้านอยู่พู้นจ้ะพู้น พู้นทางพู้น ฟากจากหม้องนี้ไปก็สิเป็นคลองจ้ะนี่ข้ามถนนไปก็เป็นคลอง ก็สิมีคนมาหาปลาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิมาใช้ชีวิตกัน ผู้คนใช้ชีวิตจากลำน้ำตรงนี้จากน้ำในคลองตรงนี้เนาะจ้ะเนาะทั้งเพื่อการเกษตรแล้วก็เพื่อ เขาเอิ้นว่าหาอยู่หากินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ฝั่งทางพู้นมันก็ปลูกข้าวจ้ะฝั่งทางพู้นกำลังเขียวกำลังข้าวกำลังถอกเนาะจ้ะเนาะ พู้นเพิ่นก็เกี่ยวใกล้สิแล้วแล้วจ้ะเกี่ยวหลายมื้อแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาเบิ่งเลย มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีจ้ะมาก็มาพ้อเพิ่นเกี่ยวข้าวพอดี ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ อย่างน้อยคนพลัดถิ่นคือเราก็ มาเห็นอิหยังแบบนี้มันก็ อบอุ่นหัวใจเนาะจ้ะ มีกำลังใจ ถึงจะไม่ใช่บ้านเราแต่บรรยากาศมันก็ ยังแบบมีให้ดูให้หายคิดถึงอะนะจ้ะ พู้นเขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวจ้ะกำลังเกี่ยวอยู่หม้องใดที่รถไปบ่ฮอดเกี่ยวเอา นกก็กำลังบินพู้นสิกลับรังแล้วเนาะมันฮอดยามแลงแล้ว มาจ้าเบิ่งบรรยากาศไปนำกันจ้าผู้ใดเลิกงานแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน ลมพัดวีวีเนาะจ้ะเนาะอากาศก็กำลังเย็นสบายจ้ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก23-24 องศา แดดร่มลมตกพอดี พู้นจ้ะ นกสีขาวพู้น อยู่ทางพู้นมีนกจ้ะพู้น ก็อยู่ไกลเติบจ้ะ อาจสิแนมบ่เห็นจ้ะ นั่นมันบินอยู่น่ะจ้ะ โน่นบินอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งทางฝั่งพู้นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งบรรยากาศนำกันยามแลงเนาะจ้า เดี๋ยวมีโอกาสเทื่อหน้าก็สิมาเก็บภาพงามๆ ให้เบิ่งตอนที่ข้าวมันใหญ่แล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหว่านข้าวใหม่เนาะจ้ะ ข้าวก็กำลังเริ่มงอกขึ้นมาจ้ะ นี่จ้ะ หม่องนี้เพิ่นปลูกข้าวทั้งปีเลยนะคะ ปลูกข้าวตลอดทั้งปีนะคะ บรรยากาศดีมากๆ ถ้าผู้ใดแวะมาทางนี้ ทางระยองเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมแวะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวหม่องนี้เนาะจ้ะ บรรยากาศดีแฮงจ้ะ ถ้ามาถืกช่วงที่ข้าวกำลังแตกกอเขียวจั่งซี้ก็ มันก็เป็นบรรยากาศที่ดีแฮงเนาะจ้ะ พักผ่อนหย่อนใจไปด้วยกันนะคะ กับบรรยากาศตอนยามเย็นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุข ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีจ้า